สวัสดีครับก็วันนี้หลังจากที่งานประกวดเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เราก็ได้ที่2มานะครับในรุ่นโชว่า20 บุนะครับแล้วก็หลังจากนี้จะมีงานประกวดอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็คือวันที่ 21 กุมภาพันธ์นะครับที่จะเป็นงานของ TNPA นะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นยางค่อยโชว์เหมือนกันนะครับก็คือจะเป็นปลาที่ไซส์ไม่เกิน 65 เซนนะครับซึ่งเจ้าโชว่าตัวนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปลงงานหน้ากันด้วยนะครับน่าจะไซส์สักคือตอนนี้เขาจะอยู่ไซส์มา 17-18 เซนนะครับแต่ว่ามันเหลือเวลาอยู่ประมาณ 2 เดือนนะครับก็ผมจะน่าจะขยับไซส์เข้าไปถึงประมาณสัก 25 เซนนะครับแล้วก็ไปลุ้น mini champion กันนะครับในงานของ TNPA นะครับที่จะจัดขึ้นน่าจะที่แจ้งวัฒนะหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะอันนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะตักปลานะครับเจ้าโชว่าที่อยู่ในนี้กับตันโจโชว่าอีซ่านะครับเอาไปให้พี่ยุ่งที่นครชัยศรีแต่งปลาให้พวกเรากันนะครับเพราะว่ามันก็มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เราต้องเก็บอยู่ประมาณนึงนะครับตรงนี้แล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะไปได้ปลาใหม่มาด้วยนะครับเป็น signature ของนครชัยศรีโค่ยฟาร์มเลยนะฮะนั่นก็คือเจ้าคูจากุนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะสวยงามแค่ไหนนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นคูจากุที่ผมชอบมากๆนะครับแล้วก็พี่ยุ่งพี่เล็กเนี่ยเขาลงไปในเพจนครชัยศรีโค่ยฟาร์มแค่แป๊บเดียวผมปิดเลยโอเคเดี๋ยวเรามาตักปลากันครับ โอเคตอนนี้เราก็ตักปลาขึ้นมาได้นะครับ ก็จะมีโชว่าที่เราได้รางวัลมานะครับแล้วก็เจ้าตันโจโชว่า อิซ่านะครับ เดี๋ยวทั้งสองตัวนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปเก็บรายละเอียดกันนะครับที่นครชัยศรีโค่ยฟาร์มนะครับให้พี่ยุ่งเขาทำการศัลยกรรมนะครับแต่งเก็บสีจุดที่มันไม่เรียบร้อยต่างๆนะครับโอเคเดี๋ยวผมแพ็คปลาสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นครชัยศรีโค่ยฟาร์มกันเลยครับ
จุดเลือดตรงนี้จุดล่องแรก
นี่พี่ยุ่งกำลังจะตักคูจากุนะครับที่ เป็นของเรา <laughs> ตัวแรกนะครับจากนครชัยศรีโค่ยฟาร์ม signature เลย
แต่เราใช้ได้
<laughs> ไวมากเลย คูจากุก็คือหลักๆเลี้ยงแดดจัดๆใช่ไหมพี่
ไม่จำเป็นต้องแดดจัดแค่แดดสัก 40-50% ก็โอเคแล้ว ต่อวัน
ต่อวัน แดด 40-50% หู โอ้โหสีแม่ง <laughs> โคตรชอบเลยตอนนั้นไปดูของพี่เอิญชอบของพี่เอิญ มีของตัวเองสักที
ตอนในคลิปอะปากมันยังมีรอยถลอกๆนิดนึงอันนี้มันหายแล้ว
เปิดมาเหรอพี่หรือว่ายังไง
เปิดมาอันนี้โอเคแล้วเกลี้ยงแล้วนี่สมบูรณ์แบบครับ
ชอบสีทำไมสีมันเข้มมันตัวผู้ไหมพี่
ตัวนี้ตัวเมียครับ
อ๋อตัวเมียแต่สีมันเข้มมากเลย
ก็ตัวเมียสูงเลยล่ะ body line สวยโครงสร้างดี
แล้วคูจากุนี่เลี้ยงยังไงบ้างครับ
ก็ควรจะโดนแดดบ้างอย่างน้อยต้องโดนแดด
อืมแล้วก็
ไม่งั้นผิว metallic เขาจะ
มันจะ drop ใช่ไหม
มันจะ drop ลงไม่ขึ้นมา
แล้วก็ให้อาหารเหมือนปลาทั่วไป
ถูกต้องครับ
วิธีการ condition ก็เหมือนกันกับปลาทั่วไปเลย
คล้ายๆกันคล้ายๆกันครับ
แล้วมันต่างกันยังไงบ้างอะพี่ที่บอกว่าคล้าย
มันจะพิเศษอย่างหนึ่งคือสายคุจิกุอ่ะ มันจะมีรายละเอียดที่แปลกกว่าสายอื่นคือหนึ่ง เรื่อง metallic ของเขาเลย
อ๋อ
นี่คือปัญหาหลักเขาเพราะปลาสายเงา metallic ต้องเด่น
ต้องทำยังไงก็ได้ให้มันเงาใช่ไหมพี่
ใช่
แล้วมันทำไงได้บ้างเรื่องเงาก็คือเรื่องแดด
แดดสำคัญครับ
อ๋อ
แสงแดดสำคัญครับ
ไม่มีอาหารเร่งเงาเนาะ
ไม่มีครับ
<laughs> โอเคเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวเราตักกลับบ้านกันด้วยนะครับ
เกินนะไซส์ไม่น่าจะเท่าที่ผมเห็นน่าจะประมาณ23
อืม
22
โอเคครับ <laughs> ก็ เราก็มาถึงที่บ้านเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้ปลาก็ชุดนี้ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับ ชุดนั้นเป็น คุจกุกับโชว่านะครับโชว่าที่เอาไปแต่งแล้วก็คุจกุที่เราไปรับมาใหม่นะฮะแต่ที่น่าเป็นห่วงนะครับคือเจ้าตัวนี้ คือเจ้าตันโจโชว่านะครับตรงเนี้ย ผมอยากถ่ายไว้เป็นแบบอุทาหรณ์นะครับสำหรับ คนที่จะเอาปลาไปแต่งเหมือนผมนะ <laughs> อันนี้นั่งปล้ำกับพี่ยุ่งมาตั้งแต่ประมาณ4 โมงนะครับ ก็ ไอตัวเนี้ย คือจริงๆ ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่การแต่งปลาครับปัญหามันอยู่ที่ว่าไอตอนที่ผมเอามันไปแต่งเนี่ยคือจริงๆอ่ะเราควรที่จะอดอาหารเขานะครับสักประมาณ วันหนึ่งถึง2 วันนะครับอันนี้คือแบบ feel เขาเหมือนแบบว่าเขาจุกอาหารนะครับ แล้วก็เปิดดูเหงือกเขาแบบค่อนข้างเป็นสีขาวนะครับอาจจะมีปิงใสอะไรพวกนี้อยู่ ทำให้เวลาที่เขาศัลยกรรมเสร็จเนี่ย แล้ว ช่วงเวลาพักฟื้นเนี่ยมันจะใช้เวลานานมากนะครับ อันนี้ตั้งแต่4 โมงนะครับก็คือตัวเนี้ย ทำนิดเดียวเองนะครับแค่ประมาณนาที2 นาทีนะครับแล้วก็ไม่ยอมฟื้นแต่ว่าก็ยังหายใจอยู่ยังอะไรอยู่นะครับจนตอนเนี้ย นี่เวลาเท่าไหร่เนี่ยทุ่มหนึ่งนะครับ <laughs> นอนไป3 ชั่วโมงโหกว่าจะลุกขึ้นได้แม่ ทำเอาใจตกไปอยู่ที่ตาตุ่มเลยนะครับอันนี้เรา อีกสักพักหนึ่งเนาะ เดี๋ยวตรงนี้เราก็ใช้เป็นน้ำเย็นนะครับ เอามาจากบ่อคอนเนี่ยแหละแล้วก็ ให้เขาพักฟื้นนะครับ อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะเอาเขากลับเข้าไปที่บ่อเดิม นะครับโอ้รอดตายไปอีกหนึ่ง โอ้ลุ้นมากผมลุ้นกับพี่ยุ่งมากน้องก้าวก็ลุ้นนะครับ โอเคดูดีละนะครับผมก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ละกันนะครับสำหรับ ใครที่อยากเอาปลาไปศัลยกรรมนะครับ อันตรายมากนะครับต้อง อดอาหารของผมเนี่ยผมได้ยินมาว่าปลาเนี่ยมันใช้เวลาย่อยแค่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงใช่ไหมครับ ผมก็ให้อาหารเขาไปตอน 11 โมงแต่ว่าแบบให้นิดเดียวจริงๆนะครับ แต่ว่าก็ดูสภาพอย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้ก็ พอใจชื้นละ นะครับ <laughs> คราวหน้าถ้าจะเอาปลาไปแต่งผมจะอดสัก3 วันนะเอาชัวร์ๆเลย ไม่อยากมานั่งลุ้นอย่างนี้นะครับ ใจจะวาย โอเคครับก็เดี๋ยวหลังจากนี้เจ้าตันโจโชว่าตัวนี้เดี๋ยวเราน่าจะเอาไว้ในอ่างก่อนนะครับให้เขาพักไปก่อนสัก1 คืนนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวผมมาเอาเขาลงไปในบ่อใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้น่าจะให้เขาพักฟื้นให้เขาเต็มที่ 100% ก่อนนะครับตรงนี้ก็ที่ไปเอาไปให้พี่ยุ่งทำมาก็ เก็บสีนะครับที่บริเวณลำตัวส่วนที่หัวเนี่ยตำแหน่งมันดีอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวอนาคต เรามาลุ้นกันว่าตัวนี้ผมจะได้เลี้ยงหรือว่าจะได้ขายนะครับ <laughs> ก็ถ้าสมมติว่ามีคนสนใจอยากได้ตันโจโชวาเนี่ยก็ติดต่อมาได้นะครับสำหรับตัวนี้อีซ่านะครับเป็นปลาที่ไปเอามาจากเพสโต้นะครับพี่เดชเขาบอกผมว่าก็ ให้แบ่งๆเพื่อนๆนะครับไปเลี้ยงกันนะครับสำหรับตัวนี้ body สวยมากผมชอบมากแล้วก็ลายสวยนะครับหัวตำแหน่งตันโจโอเคมากๆเลยนะครับก็นี้เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับส่วนตรงนี้ นะครับก็จะเป็น เดี๋ยวผมจะมาปล่อยเจ้าคุจากุนะครับกับโชวาลงไปในบ่อนี้นะครับแล้วก็จะ ทำการตัดเชื้อนะครับ1ครั้งด้วยฟอร์มาลีนนะครับ 1-2 ครั้งประมาณวันที่1แล้วก็วันที่4นะครับน่าจะ2ครั้ง เอาชัวร์ๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ condition เจ้าปลาพวกนี้กันต่อเลยนะครับผม มาเดี๋ยวระหว่างรอนะครับเดี๋ยวมาปล่อยปลากัน คุจากุตัวนี้ผมแบบแม่ง ชอบตั้งแต่แรกเห็นนะครับ ปลานครชัยศรีเหมือนที่เคยบอกไปนะครับ ใครไวใครได้ <laughs> สำหรับตัวนี้โหชอบมากชอบมาก นะครับเป็นพี่ยุ่งเขาบอกว่าเป็นคุจากุที่เป็น สีเขาอาจจะเป็นโทนสีแดงนะครับคุจากุก็จะมีหลายสีนะสีเหลืองสีส้มสีแดงนะครับ ตัวนี้ได้สายมาจากโคนิชิแล้วก็เป็นปลาที่กินเก่งมากๆนะครับพี่ยุ่งบอก แล้วก็โอ้โหขี้เต็มถุงเหมือนเดิม <laughs> มาเดี๋ยวเอาปลาลงทีละตัวนะครับ เริ่มจากโชว่าก่อนนะนี่โชว่า ไป ตัวนี้ขนาดไม่บอก ขนาดเดากันเอาเองแล้วครับ เดี๋ยวเอาไปลงประกวดด้วยนะตัวนี้เรียกว่าปลาพร้อมเลย นี่นะครับ เห็นนะ สวยมาก ไปลูก อยู่น้ำเย็นนะ จะได้ผิวเงาๆก็วันนี้ก็ <sighs> สนุกนะครับสนุกได้ประสบการณ์นะครับประสบการณ์ใหม่ที่ลุ้นมากๆลุ้นมากๆจริงๆนะครับก็ดีใจนะครับที่เขา กลับมา โอเคได้ปกติได้นะครับ ก็ฝาก นะครับกด Like กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าพวกเรามีห้อง Line Open Chat แล้วนะครับเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับเกี่ยวกับประสบการณ์การเลี้ยงปลาหรือว่าถ้ามีปลาที่อยากจะแบ่งเลี้ยงนะครับก็สามารถเอามาแบ่งปันกันในกลุ่มได้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะขึ้น QR code ไว้ให้นะครับขึ้นลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับสามารถกดเข้ามาร่วมพูดคุยกันได้นะครับในห้อง Line Open Chat ของ The PETTO นะครับผมก็วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ